สวัสดีค่ะ พบกับครูน้องสอนนาฏศิลป์ วันนี้เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เรื่องนาฏศิลป์สากล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับตัวชี้วัดที่จะวัดในเนื้อหานี้ นักเรียนสามารถแสดงนาฏศิลป์และละครในรูปแบบง่ายๆได้ หมายถึงว่าวันนี้เราเรียนเรื่องนาฏศิลป์สากล นักเรียนก็ต้องสามารถแสดงนาฏศิลป์สากลได้นะคะ ประวัตินาฏศิลป์สากล เป็นการแสดงออกโดยสากลของมนุษยชาติ แสดงออกทางการเคลื่อนไหวร่างกายที่เป็นระบบ และงดงาม ซึ่งกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับธรรมชาติ หรือพฤติกรรมปกติของมนุษย์ที่เรียกกันว่าภาษากาย หรือภาษาท่าทาง ในการแสดงออกทางความรู้สึก และอารมณ์ของมนุษย์ ออกมาทางร่างกาย เช่น การเดิน การนั่ง การยืน การกิน การแสดงออกอาการเจ็บปวด การแสดงอาการเสียใจหรือดีใจ เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นภาษากายที่เป็นภาษาสากลทางนาฏศิลป์ บัลเล่ต์ บัลเล่ต์เป็นศิลปะที่ผสมผสานท่าเต้นและดนตรี ที่แสดงอารมณ์และเรื่องราวตามเหตุการณ์ในบทละคร โดยไม่มีบทพูดหรือเจรจา หากแต่ใช้ท่าเต้นสีหน้าและดนตรี สื่อให้ผู้ชมเกิดจินตนาการ และสะท้อนภาพออกมาเป็นเรื่องราว ดังนั้นลีลาท่าเต้นบัลเล่ต์จึงนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการแสดงบัลเล่ต์ โดยได้มีการบัญญัติชื่อท่าเต้นบัลเล่ต์ที่เป็นสากลและใช้เป็นมาตรฐานทั่วโลก ไว้เป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของบัลเล่ต์ บัลเล่ต์เป็นการแสดงบนเวทีที่มีตัวละครในการเต้นเป็นหลัก ไม่มีบทเจรจา การแต่งกายตามบทบาทตัวละครที่ได้รับ มีการจัดฉากใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบ ลักษณะเครื่องแต่งกายในการเรียนบัลเล่ต์มีส่วนประกอบสำคัญสามส่วนคือ หนึ่ง เสื้อรัดรูปที่เรียกว่าลีโอทาร์ด เป็นลักษณะที่มีลักษณะรัดรูป แขนกุด แขนสั้น แขนยาวสายเดี่ยว หรือลักษณะคล้ายเสื้อกล้าม เพื่อเน้นให้เห็นสัดส่วนของร่างกาย สอง กางเกงรัดรูปหรือถุงน่องที่เรียกว่าไทท์ เป็นกางเกงรัดรูปหรือถุงน่องชนิดยาวคลุมเท้า หรือยาวปิดเท้า ซึ่งโดยปกตินักเรียนบัลเล่ต์ชายจะนิยมสวมใส่ไทท์สีดำ ผู้หญิงสวมใส่สีขาวหรือชมพู สาม รองเท้ารัดรูป ชนิดผ้านิ่มที่เรียกว่าซอฟต์ชู เป็นรองเท้ารัดรูปที่ใช้วัสดุในการผลิตจากผ้าซาตินหรือหนังเทียม ประวัติลีลาศ ลีลาศ คือมีพื้นฐานมาจากการเต้นรำพื้นเมือง เห็นได้จากภาพตามผนังถ้ำ สันนิษฐานว่ามีมาประมาณ ห้าหมื่น ปีมาแล้ว เกิดขึ้นจากพิธีกรรมทางศาสนา ปัจจุบันลีลาศเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬาระดับประเทศและระดับโลก ลีลาศ เป็นการเต้นเพื่อความสนุกสนาน เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เน้นความสวยงามพลิ้วไหวของผู้เต้น โดยใช้ทุกส่วนของร่างกายเต้นตามจังหวะต่างๆ ถือกำเนิดขึ้นในหมู่ชนชั้นสูงฝั่งตะวันตก ที่นิยมใช้การเต้นรำเป็นกิจกรรมในงานสังคม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแสดงนาฏศิลป์สากล ซึ่งมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ซึ่งมีทั้งบัลเล่ต์และก็ลีลาศ บัลเล่ต์ซึ่งเป็นการแสดงบนเวทีมีตัวละคร ใช้การเต้นเป็นหลักในการแสดง ส่วนลีลาศเป็นการเต้นเพื่อความสนุกสนาน เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง โดยใช้ทุกส่วนของร่างกายเต้นตามจังหวะต่างๆ และพบกันใหม่กับครูน้องสอนนาฏศิลป์ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ